วันนี้วันปีใหม่แล้วปี 2561 นะมกราคม นะ วันนี้ก็วันปีใหม่ เรามางานเพื่อฟ้าดินหรือผนวกงานวบบบ ยังรวมกันอยู่นะวันที่ 1 นะ อาตมา ตั้งประเด็นหรือตั้งหัวข้อว่า งานนี้เพื่อฟ้าดิน สร้างคนจน สุขสำราญเบิกบานใจ นะ อาตมาใช้คำขยายว่าคนจนเนี่ยสุขสำราญเบิกบานใจเนี่ย เพราะ มันมีความเป็นไป ถ้ามาเป็นคนจนแล้วเป็นคนที่ทุกข์ทรมาน เป็นคนที่ลำบากยากเข็ญ เป็นคนทุกข์เป็นคนที่ไม่ เกิด คุณสมบัติ ที่เป็นความสุขสำราญเบิกบานใจมาจนจริงทำตนจนด้วยซ้ำไป นะไม่ใช่จนเพราะว่าเรา พยายามจะรวยแล้วแต่มันไม่รวยสักที มันเผอิญมันมีอยู่แค่แสนล้านยังไม่ถึง200,000 ล้านมันก็ยังจนอยู่ทุกที คนพวกนี้นี่ทุกข์ ไม่เสร็จทุกข์ไม่จบ จนแล้วจนรอดจน ไม่รู้จักจบไม่รู้จักเสร็จ เพราะจิตของเขาไม่มีความหยุด ในความพอเพียงในความพอ เขาไม่หยุด นอกจากไม่หยุดแล้วก็ยังใช้ กำลังงาน ของทางวัตถุของตนเอง กำลังงานของทาง ร่างกายกำลังงานของทางความคิด ใช้เพื่อที่จะรวมกันเอาออกไป กระจายเป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์ในการที่จะ หาเพิ่มมาจากที่ตนเอง มีอยู่แล้ว ไม่รู้จักจบไม่รู้จักพอ คนพวกนี้นี่ เกิดมามีชีวิตอยู่ไม่มีทางไปดี ไม่มีทางไปดีมีแต่ทางไปร้ายมีแต่ทางไปเลวเพราะเติมกิเลสตัวเองอยู่ไม่รู้หยุดไม่รู้พอ คนที่มาศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้าแล้วนะรู้จักความพอ หยุดกิเลสเรา หยุดได้สนิทเมื่อไหร่ หยุดได้สมบูรณ์แบบราคะหยุดได้ไม่เกิดโทสะหยุดได้ไม่เกิด โมหะก็หยุดได้ไม่เกิดอีกเลย อรหันต์ หยุดได้เป็นครั้งคราว หยุดได้เป็นครั้งคราวและหยุดได้ ภายนอก เป็นอนาคามี ภายในยังไม่หยุด พูดได้หยุดได้บ้าง ภายนอกก็ดีก็หยุดได้มากขึ้นมากขึ้น เป็นสกิทาคามี เริ่มหยุดเป็น เริ่มหยุดได้ เป็นโสดาบัน รู้จักวิธีหยุด วิธีหยุดที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรงก็คือรู้จักฐานที่ตั้งของความเกิดความ ตั้งอยู่ความดับไป คือจิต จิตมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ตั้งอยู่ดับไปโดยเฉพาะจิตที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ถูกปรุงแต่ง ด้วยกิเลส เรียกว่าจิต มโนปวิจารที่เป็นจิตโลกโลก เรียกภาษาวิชาการว่าเคหสิตะ พอมันเกิดขึ้นมามันก็เป็นความรู้สึกเรียกว่าเวทนา ความรู้สึกอย่างนั้นแหละผู้ที่เป็นโสดาบัน ฟังตรงนี้ให้ดี ผู้ที่อ่านจิตตัวเองออกอ้อ จิตเราเกิดแล้วนะเป็นตักกะ เกิดมาแล้วมันก็สังกัปปะ ด้วย ราคะก็ดีโทสะก็ดีโมหะก็ดี เราสัมผัสจิตเราแล้วเราก็ รู้ทันทีว่าจิตของเรามันมีอาการของ ราคะหรือโทสะหรือโมหะร่วมปรุงแต่งอยู่ คนนั้นเริ่มปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้าเป็น มีสติสัมปชัญญะกระทบทางตาก็รู้จักจิต กระทบทางหูทางจมูก ทางลิ้นทางกาย หรือแม้แต่ใจปรุงแต่งขึ้นเอง โดยเฉพาะเบื้องต้นก็จะกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายข้างนอกนี่แหละ แล้วเราก็รู้ทัน มีสติรู้ทันมี ปัญญา หรือมีอัญญา วิเคราะห์วิจัยเป็นธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ วิเคราะห์จิตของเราออกว่าอ๋อในสังกัปปะนี่มีกามสังกัปปะ เป็นกามวิตก หรือ มีพยาปาทะมีพยาบาท สังกัปปะ เป็น พยาบาทวิตกเกิดร่วมมาด้วย แล้วเราก็แยกให้ออก ต้องแยกนะ ไม่ใช่เป็นดับจิตทั้งหมดพอมันเกิดราคะก็ดับไปทั้งหมดเลยให้นิ่งเป็นสมถะอย่างที่นักสะกดจิตเขาไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าจิตเกิดราคะโทสะโมหะ กับสัมผัสเมื่อใดเขาไม่รู้ด้วยวิธีการของเขาคือไปนั่งหลับตา หลับตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็จิตฟุ้งขึ้นมา ไม่ให้ฟุ้ง ให้จิตมัน หยุด หยุดฟุ้งหยุดคิดหยุด หยุดจริงๆเลย แล้วเขาก็คิดว่าการหยุดจริงคือไม่ให้ทุกข์ไม่ให้สุขหรืออุเบกขาก็คือ ให้มีสติรู้จิตของตนเองอยู่ คนที่พอคิดได้ว่าไม่ถึงขั้นดับจิต ไม่ให้จิตรับรู้อะไรเลยอันนั้นเลยเถิด แล้วไปเลยเถิดเข้าใจว่าการดับจิตไม่ให้รับรู้อะไรเลยนั่นน่ะ คือนิโรธ อย่างนั้นคือนิโรธคือดับ แต่ถ้ายังไม่ดับ รู้อะไรอยู่แต่อาการพยายาม จัดการจิตของเราอย่าให้มันคิดไปทางกามอย่าให้มันคิดไปทางพยาบาท อย่าให้ถีนมิทธะอย่าให้อุทธัจจะ อ่านจิตตัวเองให้ออกอย่างนี้ ในภวังค์ในภพนั่งหลับตาจะใครไม่หลับตาได้บางคนนี่นั่งทำหลับตาแล้วก็ไม่รับรู้อะไรด้วยนะ แม้ตาจะลืมในตาแข็ง มี นะเขาเรียกว่าเข้าสมาธิตาแข็ง นะ สมัยอาตมาเล่นไสยศาสตร์ นับยกกันเป็นอาจารย์ใหญ่ด้วยนะ บอกว่านี่นะ เป็นอาจารย์ใหญ่ เป็นชั้นสูงสุด นะ มาลงมาคือมี ญาติโกโยติกาเขา ยกกันขึ้นมาให้เป็นอาจารย์ใหญ่ ตอนนั้นอาตมาก็เล่นไสยศาสตร์ก็ไปตามน้ำไปกับเขาไป นะเขาแล้วเวลานั่งสมาธินี่ตาไม่หลับเลยแข็งลืมตาเป้งเลย แต่ไม่รับรู้อะไรแล้ว ไม่รับรู้อะไรเลยแต่ตาลืมนะ ผู้ที่สามารถแยกจิตออกเป็นเคหสิตะเวทนา แล้วก็สามารถรู้จักอาการที่มันเป็นกามอาการเป็นพยาบาทแล้ว มีวิธีในตัวเอง จะเป็นวิธีวิคัมพนะ สะกดจิตลงไปให้มันลดอาการ ลดแรง นะลดอาการเรียกว่าลดอินทรีย์ นะลดพลังงานของมันลงไป อาการกามอาการพยาบาทก็ตาม ทีนมิทะไม่ให้มีฟุ้งซ่านไม่ให้มี แล้วก็ทำอย่างเงี้ย ผู้ที่รู้จักวิธีโดยไม่ต้องไปหลับตากระทบสัมผัสตาหูจมูกลิ้นกายใจรู้ดีอยู่ แล้วก็เกิดจิตจับจิตได้แล้วก็เห็นอาการจิต รู้วิจัยออกมีธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ ทุกเมื่อเมื่อใดก็แล้วแต่ที่สามารถ พอรู้จักจิตตัวเองแล้วก็วิจัยรู้จักง้อนี่มันอาการกามอาการพยาบาท ปรุงแต่งร่วมกับจิตเราอยู่แล้วก็ทำให้กามให้พยาบาทนี่ลดลง ลดลงด้วยการพิจารณา ไอ้ตัวปลอม พลังงาน กามก็ดีพลังงานโทสะก็ดี มันเป็นตัวปลอมมันเป็นอาคันตุกะ ไม่ใช่จิตจริง แล้วมันก็เกิดมาเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงเดี๋ยวก็ไปอื่นเดี๋ยวก็ไปอันนี้มันไม่เที่ยง ไอ้ตัวนี้แหละตัวทุกข์ตัวเหตุแห่งทุกข์ ตัวที่จะต้องจัดการตัวนี้แหละตัวนี้แหละ จัดการให้มันไม่เหลือตัวสภาพนี้เลยเรียกว่าไม่มีตัวตน ก็นั่นคือผลสำเร็จ อนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ที่ เห็นสภาวะอย่างนี้ไม่ใช่คิดเอามันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ มันไม่ใช่ตัวตน นั่นเป็นคาถา เป็นพยัญชนะเป็นภาษาเป็นบัญญัติเป็นคาถาเอามา กล่อมให้มันเบาบางเอามากล่อมให้มันเบาบางไม่ได้เกิดวิปัสสนาไม่ได้เกิดความรู้ไม่ได้เกิดความเข้าใจ ไม่ได้เกิดธาตุปัญญา ที่มารู้แจ้ง อ๋อเห็นอาการมันไม่เที่ยง เห็นอาการมันเป็นตัวทุกข์ตัวเหตุแห่งทุกข์จริงๆและก็ สามารถ ปัญญารู้นี่แหละว่า เองไม่ใช่ ตัวข้าเองไม่ใช่ตัวตนของข้า เองอย่ามาแสลนอยู่ในจิตข้า พลังปัญญามันจะมีอินทรีย์พละอย่างนี้ แล้วไอ้กิเลสนั้นมันกลัว มันสู้พลังปัญญาเราไม่ได้พลังปัญญาของเรามีพลังมีอำนาจ นะ มันจะทำให้ตัวนี้ลดลง ลดลงเรียกว่าวิราคานุปัสสี เห็นความจางความลดจางคลาย จนกระทั่งสามารถทำให้มันดับได้วินิโรธานุปัสสีมันก็ดับ เราก็ทำอย่างนี้ทำได้แล้วก็ทำซ้ำทำซากเรียกว่าปฏินิสสัคคานุปัสสี นะทำซ้ำทำอย่างนี้ทำมันทำอย่างที่ทำได้เนี่ยอาเสวนาภาวนาเราทำได้สำเร็จอย่างเงี้ยทำอีกอาเสวนา พหุลีกัมมังทำให้มาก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 วิธีทำก็อยู่อย่างนี้ เรียกว่าสมปทานสี่ สำรวมอินทรีย์หก นะเรียกว่าสังวรประทาน ปหานประทาน เรียกว่า กำจัด ตัวที่จะควรกำจัดได้สำเร็จไม่ได้หลับตานะยังมีตาหูจมูกลิ้นกาย ใจพร้อมเรียกว่าสังวรประทาน ศาสนาพุทธสังวรประทานสมปทานเป็นวิธีการปฏิบัติไม่ได้เป็นนั่งหลับตาเลย พวกที่หลงไหลอยู่ในหลับตาในปีใหม่แล้ว ตื่นซะบ้าง รู้ตัวซะบ้างว่าศาสนาพุทธไม่เคยสอนให้ไปนั่งหลับตาสะกดจิต นั่นมันของนอกรีตตั้งพระพุทธเจ้าท่าน เริ่มจะปฏิบัติธรรมหรือว่าเริ่มจะศึกษาธรรมก็ไป ออกป่าไปเจอฤาษีนั่งหลับตากันเต็มพระงั้นนะว่าวิธีปฏิบัติตั้งแต่ไปพบกับอาลานดาบทอุทกดาบท แล้วก็นั่งหลับตากันนึกว่าอย่างนั้นไป6 ปีท่านก็นั่งหลับตาไปอย่างนั้นหรือทรมาน ทุกขกริยาด้วยวิธีการต่างๆตามเขาทำซึ่งมันเป็นเรื่องนอกรีตหมดใน6 ปีนั่นนะพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ชัดเจน ว่าทางนั้นไม่ใช่ทางบรรลุธรรม ทางผิดท่านไปใช้หนี้ ที่ท่านเป็นหนี้บาปหนี้อกุศล ที่ไปละเมิด จะจาบจ้วงพระพุทธเจ้าองค์กัสสปะ ตั้งแต่ยุคท่านเกิดมาเป็นชาติโชติปาละอะไรเงี้ยก็มีในหลักฐานในพระไตรปิฎกหมด ศึกษา ทุกอย่างก็ศึกษามาด้วยกัน ทำไมถึง เข้าใจไม่ได้ พระพุทธเจ้าไม่ได้พานั่งหลับตาวิธีการของพระพุทธเจ้านั้นปฏิบัติมรรค7 องค์ และปฏิบัติมรรค7 องค์นี่แหละจะเกิดสมาธิเรียกเต็มๆว่าอริโยสัมมาสมาธิ พระไตรปิฎกท่านก็ตรัส แล้วก็มาบันทึกไว้ชัดเจนมีทุกอย่างยังเหลือหลักฐานอยู่ อาจารย์ทั้งหลายแหล่ก็ ไม่รู้เรื่องสอนกันงมงายเผยแพร่สิ่งที่ไม่ถูกต้องของศาสนาพุทธมาจนทุกวันนี้ เป็นบาป เขาทำพาทำผิดออกนอกลู่นอกทางศาสนาเท่ากับทำลายศาสนาบาปไม่ใช่น้อย นี่ก็ขอบอกด้วยความเมตตาด้วยความปรารถนาดีด้วยความจริงใจไม่ได้ดูถูกดูแคลนอะไรต้อนรับปีใหม่ 2561